สวัสดีครับ วันก่อนมีคนมาปรึกษาผมนะครับว่าเวลาที่เราเป็นโควิดแล้ว เอ ที เค มันเป็นบวกอยู่ได้นานๆเนี่ยมันจะทำยังไงให้มันกลายไปเป็นลบได้เร็วขึ้นนะครับรวมทั้งบางท่านเนี่ยไปฟังตามที่ต่างๆข้อมูลจากที่ต่างๆมาว่าเอ๊ะมันทำแบบนั้นแบบนี้แล้ว เอ ที เค มันจะเป็นลบได้เร็วขึ้นมันมีข้อเท็จจริงอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังในส่วนนี้นะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องเข้าใจว่าอะไรที่ทำให้ เอ ที เค มันเป็นบวกนะครับ เอ ที เค มันเป็นบวกเนี่ย เอ ที เค มันตรวจ ส่วนหนึ่งของเชื้อนะครับเชื้อพวกนี้ที่เราตรวจเนี่ยก็คือเป็นเชื้อที่ไม่ว่ามันจะอยู่ในช่องโพรงจมูกนะครับรูจมูกเราหรือว่าในช่องคอในสำหรับบางท่านที่ตรวจทางน้ำลายนะครับ ซากเชื้อเหล่านั้นนะครับหรือว่าส่วนของเชื้อเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ เอ ที เค ของเราเป็นบวกได้นะครับ ทีนี้ร่างกายเราจะกำจัด ชิ้นส่วนพวกนี้ของเชื้อออกไปได้อย่างไรนะครับอ่าตรงนี้สำคัญนะครับ ร่างกายของเราเนี่ยจะกำจัดไปด้วยระบบภูมิต้านทานของร่างกายนั่นเองนะดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านมีภูมิต้านทานที่ทำงานได้มีประสิทธิภาพสูงมากๆเนี่ยโอกาสในการกำจัดเชื้อพวกนี้ออกไปจากร่างกายให้มันเกิด เอ ที เค เป็นลบเนี่ยก็จะเร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นอะไรก็แล้วแต่ซึ่งสามารถที่จะส่งเสริมภูมิต้านทานเหล่านี้ได้นะครับมันก็จะช่วยนะครับ อ่าแต่ว่าภูมิต้านทานของท่านมันไม่ได้เสริมกันได้ในวันเดียวนะฮะ อ่าแล้วสิ่งที่ผมรู้สึกแปลกใจอย่างหนึ่งก็คือว่ามีคนไปเชื่อวิธีต่างๆที่มีการแนะนำโดยคนหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนั้นทางด้านนี้นะครับแต่เอาจริงๆในทางการแพทย์เนี่ยมันไม่มีวิธีที่จะทำให้ เอ ที เค กลายไปเป็นขีดเดียวได้เร็วขึ้นนะครับ การใช้ยาต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรมากขนาดนั้นนะครับถ้าท่านไม่ได้ได้ยามาตั้งแต่ตอนแรกในในเวลาห้าวันแรกนะครับ แล้วต่อให้ได้ได้ยาในห้าวันแรกเนี่ยมันก็จะมีความจำเป็นที่จะต้องให้ยานั้นเฉพาะในคนที่มีกลุ่ม มีความเสี่ยงในการเป็นโรครุนแรงสูงเท่านั้นเองนะครับถ้าท่านมีโอกาสในการเป็นโรครุนแรงต่ำนะฮะกรณีนั้นเนี่ยท่านก็จะกำจัดเชื้อได้เร็วอยู่แล้วโดยไม่จำเป็นต้องใช้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านมีความเสี่ยงสูงแล้วท่านไม่ได้รับยาต้านไวรัสยกตัวอย่างเช่นท่านที่มีความอ้วนมากๆอย่างเงี้ยนะครับหรือมีโรคเบาหวานเยอะๆแล้วท่านไม่ได้ยาต้านไวรัสภายในห้าวันแรกเนี่ย โอกาสที่ท่าน เอ ที เค จะเป็นบวกอยู่มันอาจจะนานกว่าในคนปกติทั่วไปนะครับ อ่า แล้ววิธีอะไรบ้างล่ะที่ผมไปได้ยินมานะครับอ่า แล้ววิธีพวกนี้มันได้ผลแค่ไหนโอเคข้อแรก บอกว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆนะครับ อันนี้แน่นอนว่าการดื่มน้ำที่เหมาะสมกับร่างกายนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ถูกที่ควรอยู่แล้วนะครับมันไม่ได้ทำให้ร่างกายเรากำจัดเชื้อไปได้เร็วขึ้นแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าถามว่ามันมีปัญหาไหมไม่มีนะครับท่านดื่มน้ำวันละสองลิตรสองลิตรครึ่งนะไม่มีปัญหาแต่อย่างใดแล้วมันก็อาจจะดีต่อระบบทั่วๆไปของร่างกายแต่มันไม่ทำให้ท่านกำจัดเชื้อได้เร็วขึ้นนะครับ ต่อมาการออกกำลังกายดีหรือเปล่าแน่นอนการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีนะครับออกกำลังกายเนี่ยมันก็ควรที่จะมีการออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอตั้งแต่แรกท่านที่ออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนจะเป็นโควิดเนี่ยนะครับโอกาสที่ท่านจะเป็นโควิดรุนแรงมันก็จะลดลงนะครับแล้วท่านก็จะสามารถที่จะกำจัดเชื้อพวกนี้ได้เร็วมากขึ้นนะครับ แต่การออกกำลังกายอย่างที่ผมบอกไปนะครับเคยเคยเล่าไปแล้วนะว่าถ้าท่านออกมากจนเกินไปเนี่ยบางครั้งมันจะเป็นผลตรงกันข้ามกับภูมิต้านทานของเราจะทำให้ภูมิต้านทานของเราอ่อนแอนะฮะเช่นท่านที่ไปวิ่งมาราธอนมานะครับวันแรกที่ท่านวิ่งเสร็จใหม่ๆช่วงนั้นเนี่ยภูมิต้านทานของท่านอาจจะอ่อนแอลงกว่าปกติได้นะครับอ่าแต่ถ้าท่านที่วิ่งอยู่สม่ำเสมอเป็นประจำอยู่แล้วแบบนี้ภูมิต้านทานของท่านก็จะแข็งแรงครับการที่มาออกกำลังกายในช่วงที่เป็นโควิดหายใหม่ๆเนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งที่ดีทำให้ร่างกายของเราฟื้นฟูได้เร็วขึ้นนะครับแต่ว่าส่วนตัวนะครับมันอาจจะไม่ได้ช่วยทำให้ เอ ที เค มันเป็นลบได้เร็วขึ้นเท่าไหร่หรอกครับนะฮะ เพราะเราต้องลองดูการออกกำลังกายเพียงแค่หนึ่งครั้งไม่สามารถทำให้ภูมิต้านทานของเรามันดีขึ้นได้มันจะต้องออกต่อเนื่องกันหลายๆวันหรือเป็นเดือนด้วยซ้ำไปนะครับถูกไหมฮะแล้วลองคิดดูโดยปกติใน เอ ที เค เนี่ยถ้าผ่านสิบวันไปแล้วมันจะค่อยๆมีโอกาสเป็นลบสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วถ้าลองดูถ้าท่านออกกำลังกายวันที่สิบนะครับอ่าวันที่สิบ ออกไปสามวันแน่นอนว่าภูมิต้านทานท่านไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะครับ เจ็ดวันอาจจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆนะครับเดือนนึงโอเคมันเปลี่ยนแปลงมากแล้วนะครับ และท่านลองดูถ้าท่านออกกำลังกายวันที่สิบถึงยี่สิบอ่ะภูมิต้านทานของท่านก็ค่อยๆดีขึ้นทีละนิดทีละหน่อยแต่ท่านจะไม่สามารถกำจัดเชื้อไปได้ภายในวันสองวันหรอกครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ เอ ที เค ของท่านเช่นว่าท่านตรวจวันที่สิบยังเป็นบวกไปตรวจวันที่สิบห้ามันเป็นลบแล้วและในช่วงห้าวันนี้ท่านออกกำลังกายตลอดเวลา ถามว่ามันเป็นผลจากการออกกำลังกายของท่านหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ครับเพราะว่าในขณะนั้นภูมิต้านทานของท่านมันยังไม่ทันได้ดีขึ้นเลยนะครับแต่ว่าการออกกำลังกายดีหรือเปล่าดีแล้วมันเป็นสิ่งที่ควรทำด้วยนะครับ ต่อไปคือเรื่องของการ พักผ่อนแน่นอนการพักผ่อนให้ดีให้เหมาะสมให้เพียงพอมันเป็นสิ่งที่ทำให้ภูมิต้านทานของท่านดีขึ้นนะครับแต่การพักผ่อนแค่หนึ่งวันไม่ช่วยแน่ๆนะฮะถูกไหมฮะ การไปเจอแสงแดดในยามเช้ามีคนบอกมาว่าเจอแสงแดดในยามเช้าเพื่อที่จะรับวิตามินดีเข้าร่างกายอ่ะ จริงๆแสงแดดในตอนไหนเนี่ยมันก็ทำให้ท่านมีวิตามินดีได้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับว่าแสงมากแสงน้อยถ้าแสงมากๆโอกาสมันเกินมากหน่อยเพราะว่าการเปลี่ยนของวิตามินดีไปเป็นวิตามินดีที่ออกฤทธิ์ได้นะครับมันจะต้องอาศัยแสง ยู วี นะครับยิ่งมี ยู วี เยอะมันก็อาจจะช่วยได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่วิตามินดีที่ที่ได้รับจากการได้รับแสงแดดในตอนเช้า มันไม่ได้ช่วยทำให้ท่านกำจัดเชื้อได้เร็วขนาดนั้นนะครับ ต่อให้ท่านได้รับไป สามสี่ วันเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับแล้วบางท่านบอกโอ้เนี่ยทำมาเป็นประจำหลังจากหายจากโควิดผ่านมาแล้วห้าวันโอ้มันเป็นลบส่วนใหญ่แล้วมันเป็นลบเพราะว่าตัวของท่านเองนะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ท่านทำนะครับแต่ว่าสิ่งที่ท่านทำนะถามว่าผิดหรือเปล่าไม่ผิดมันควรจะทำด้วยซ้ำไปนะครับการไปเจอแสงแดดตอนเช้าๆเนี่ยแน่นอนว่ามันทำให้ร่างกายของเราสดชื่นนะครับอารมณ์แจ่มใสนะครับเหมาะสำหรับทุกๆท่านที่จะเริ่มเช้าวันใหม่นะฮะอันนี้มันเป็นเรื่องที่สมควรทำได้นะครับแต่มันไม่ได้ช่วยเรื่องโควิดให้มันหายไปไหนนะฮะ อ่าทีนี้ต่อมา เอ่อถ้าเราไป ทำให้อุณหภูมิของร่างกายเราเพิ่มขึ้นนะครับเช่นว่าทำให้เลือดเวียนให้เลือดไหลเวียนดีอ่าเราไปอบซาวน่าไปอบไอน้ำจะช่วยหรือเปล่านะครับไม่ได้ช่วยอะไรนะฮะ ไม่ได้ช่วยอะไรมันไม่ได้ช่วยทำให้ร่างกายเราขับของเสียออกมานะครับอันนี้ผมได้ยินหลายหลายคนพูดมากเลยนะฮะว่าการที่เราไปอบไอน้ำอบซาวน่าจะทำให้เราขับของเสียออกมาทางเหงื่อนะครับทางปอดทางอะไรก็แล้วแต่นะครับทางปัสสาวะนะครับไม่จริงนะครับ มันไม่มีการขับของเสียแบบนั้นออกมานะครับต่อให้เรามีของเสียอะไรอยู่ในร่างกายมันไม่ได้ขับแบบนั้นนะฮะถ้าเราไปเรียนทางการแพทย์เข้าใจเรื่องพวกนี้มากๆเวลาที่มีคนมาพูดเรื่องพวกนี้ เรา หมอผมเชื่อเลยนะหมอหลายคนจะหัวเราะนะครับ เพราะว่าโดยเฉพาะท่านที่เรียนหมอและเข้าใจมากๆโดยท่านที่เพิ่งจบมาใหม่ๆเนี่ยที่ความรู้มันยังค่อนข้างที่จะสดใหม่อยู่ในหัวเนี่ย ท่านจะรู้เลยว่าข้อมูลความนี้มันไม่จริงเลยนะมันไม่มีความจริงอะไรแต่อย่างใดแต่ถามว่าทำแล้วดีหรือเปล่านะครับโอเคมันอาจจะช่วยท่านได้บ้างในแง่ของการรู้สึกกระปรี้กระเปร่านะครับเลือดลมไหลเวียนดีอ่าแน่นอนเพราะว่าการที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นอ่ามันช่วยนะครับแต่สูงมากๆบางคนก็เป็นอันตรายนะครับเช่นคนที่มีความดันโลหิตสูงพวกนี้อาจจะอันตรายได้นะครับที่โดยเฉพาะถ้าคุมไม่ได้นะครับหรือคนที่มีโรคประจำตัวบางอย่างนะครับโรคหัวใจอะไรเงี้ยการไปทำแบบนั้นก็อาจจะอันตรายกับท่านได้นะครับก็ อ่าซอนซาวน่าดีไหมก็ช่วยได้บ้างนะครับแต่มันไม่ได้ช่วยทำให้ท่านกำจัดเชื้อได้เร็วขึ้นนะครับ หรือ บางท่านอาจจะบอกว่าวิตามินอันนั้นอันนี้อ่ะช่วยท่านได้หรือเปล่านะครับ บางคนไปกินแนกลองอ่าแนกนี่คือ N-acetylcysteine หรือ หรือมันเป็นยาที่ใช้แก้ไออย่างหนึ่งแล้วก็เป็นยาต้านอนุมูลอิสระเติมสารกลูตาไทโอนให้กับร่างกายของคนเรานะครับตัวนี้เนี่ย มันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับมันไม่ได้ช่วยทำให้เชื้อมันหายไปไหนนะครับอ่าไม่ได้ช่วยทำให้เชื้อมันหายไปได้เร็วขึ้นนะครับและที่สำคัญคนที่เอาเรื่องนี้มาพูดเนี่ย ก็จริงๆเราต้องดูด้วยนะครับว่า มัน มีที่มาอย่างไรนะฮะ เรื่องพวกนี้เนี่ยถ้าท่านไปลองดูจริงๆงานวิจัยไม่มีสักชิ้นเลยนะครับ แล้วถ้าท่านไปดูในแง่ของการที่กลไกการออกฤทธิ์ของ แนก นะครับหรือ แนกลองเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการกำจัดเชื้อไม่ได้เกี่ยวกับการที่เพิ่มภูมิต้านทานนะครับอาหารเสริมทุกชนิดที่ท่านบอกว่า อ้างอิงว่าช่วยเรื่องภูมิต้านทานเพิ่มเสริมภูมิต้านทานอะไรพวกนี้นะครับมันมาจากประโยคบางประโยคในงานวิจัยบางงานที่เรารู้แค่นั้นเองเช่น เช่นอ่ะ แนกนะครับมันเกี่ยวข้องกับสารกลูตาไทโอนนะครับกลูตาไทโอนเนี่ยมันจะไปช่วยในแง่ของการต่อต้านอนุมูลอิสระซึ่งร่างกายของเราสร้างมาเกินความจำเป็นเวลาที่เราจะกำจัดเชื้อบางอย่างเราจะต้องใช้สารอนุมูลอิสระ อ่าฟังไม่ผิดนะครับเราต้องใช้สารอนุมูลอิสระในการกำจัดเชื้อ แต่ถ้าสารอนุมูลอิสระมันสร้างมาแล้วมันเกินไปร่างกายจะต้องมีกลไกมากำจัดมันเช่นการใช้กลูตาไทโอนนะครับอ่า ถ้าเรามีกลูตาไทโอนพอไม่มีประโยชน์อะไรที่จะกินเสริมเข้าไปครับมันกำจัดได้อยู่แล้วเรากินเสริมเข้าไปไม่ได้ช่วยอะไรเพิ่มขึ้นไปกว่าเดิมนะฮะ อ่าหรือว่า ท่านที่อาจจะไปไปดูว่าเออพวกวิตามินซีอย่างเงี้ยนะครับหรือซิงค์นะครับมันจะไปช่วยอะไรพวกนี้นะครับคือซิงค์เนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกับการที่ การทำงานของเอนไซม์บางชนิดของร่างกายของคนเรานะครับการทำงานของเอนไซม์แน่นอนว่าทุกๆอย่างเนี่ยนะครับมันมีความเกี่ยวเนื่องกันในร่างกายเกี่ยวข้องกับภูมิต้านทานเกี่ยวข้องกับเซลล์เกี่ยวข้องกับเมตาบอลิซึมของร่างกายนะครับถ้าเราบอกว่า สักอย่างมันช่วยอะไรสักอย่างในร่างกายเราอย่างนั้นเราก็ต้องกินกินมันทุกอย่างถูกไหมครับ เช่นผมบอกว่าวิตามิน บี มันมีส่วนช่วยในแง่ของระบบประสาท ระบบประสาทเราเกี่ยวข้องกับภูมิต้านทานเพราะถ้าเราเครียดมากมันก็เป็นมีปัญหาถ้าเรากินวิตามิน บี มันจะช่วยเรื่องของภูมิต้านทานของเราอันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะฮะมันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกันเลยนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับโอเคถ้าเรามีอะไรที่สงสัยก็มาสอบถามได้นะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยคืออยากจะบอกว่า ข้อมูล เรื่องพวกนี้นะครับมันอ่าก็อาจจะไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะครับ ท่านที่ต้องการอาหารเสริมเพื่อเสริมภูมิต้านทานเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่มีนะฮะท่านไปออกกำลังกายและทานอาหารให้ครบทุกหมู่จะดีที่สุดนะครับอันนั้นเป็นสิ่งพื้นฐานที่ท่านสอนลูกสอนหลานนะครับ อะไรที่ท่านทำให้ลูกหลานท่านได้เนี่ยครับท่านก็ทำให้ท่านได้เองเหมือนกันนะครับเช่นบางท่านบอกว่าเออ ลูกหลานต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะไม่กินกาแฟออกกำลังกายนะครับอย่าไปเครียดเยอะอย่าไปเล่นแต่เกมอ่ะ แล้วก็บางคนบอกว่าทำ ไอ เอฟ ทำคีโตดี อดอาหารนานๆแล้วดีท่านเคยให้ลูกหลานท่านอดอาหารนานๆนะฮะ มันดีเหรอครับ <laughs> ไม่ดีหรอกครับนะ ไอ เอฟ ทำเท่าที่เท่าที่พอเหมาะพอควรพอนะครับบางท่านแบบโอ้ทำสุดโต่งบอกว่าอดอาหารข้ามวันไปเลยหลายวันได้ยิ่งดีโอ้โหคนนี้ดีมาก ไม่ดีหรอกครับ ไม่ดีนะทำแบบนั้นเพราะไม่ฉะนั้นนะท่านลองเอาพ่อแม่ท่านที่อายุเยอะๆหรือว่าเอาเด็กลูกหลานท่านเนี่ยสองสามขวบลองไปอดอาหารข้ามวันข้ามคืนจะเกิดอะไรขึ้นนะไม่ดีทั้งนั้นนะมีปัญหานะครับอะไรมากไปน้อยไปมันก็ไม่ดีเราต้องทำกลางๆทางสายกลางแล้วอะไรที่เราได้ยินมานะฮะบางครั้งเนี่ยลองพิจารณาดูดีๆแล้วท่านจะรู้เลยว่ามันไม่จริงนะครับ โอเค เท่าที่พูดมาทั้งหมดนะฮะ การที่เราจะกำจัดเชื้อเหล่านี้ออกไปได้เนี่ยมันจะต้องเป็นการกระตุ้นภูมิต้านทานของเรานะครับ ถ้าท่านออกกำลังกายสุขภาพแข็งแรงมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเนี่ยพวกนี้จะกำจัดเชื้อได้เองโดยที่ไม่ต้องทำอะไรนะครับสำหรับท่านซึ่งไม่เคยออกกำลังกายอะไรมาก่อนเนี่ยมันเพิ่งมาทำเอาตอนที่หลังจากหายโควิดเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมาก แต่ว่ามันจะช่วยส่งเสริมสุขภาพของท่านในระยะยาวนะครับ สิ่งที่ท่านจะทำแล้วได้ประโยชน์ทันทีเลยก็แน่นอนคือการพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ การที่ออกกำลังกายนะฮะให้สม่ำเสมอนะครับ แล้วก็การที่จะ ทำให้ตัวของท่านเองไม่เครียดนะครับ สิ่งเหล่านี้มันได้ผลทันทีในแง่ของการที่จะช่วยในแง่ของภูมิต้านทานไม่ให้มันแย่อะไรมากมายนะครับทำให้มันดีขึ้น ส่วนการออกกำลังกายที่เมื่อกี้ผมบอกอาจจะงงนิดนึงคือ มันต้องเริ่มออกนะครับ มันถึงจะเริ่มดีขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าออกครั้งสองครั้งแล้วโอ้ภูมิต้านทานแข็งแรง มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับอ่ะตรงนี้ก็เลยอยากจะมาชี้แจงให้หลาย ๆ คนเข้าใจ มันจะได้ ไม่หลงเข้าใจผิดนะครับ บางคนบอกว่าต้องไปหาแน็กมากินนะต้องไปเอาไอ้ สมุนไพรเอาโน้นเอานี้มากินนะครับ มันไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นหรอกครับนะแต่ถ้าท่านจะทานก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร มันไม่ได้สร้างความลำบากอะไรให้กับท่านนะ ไม่ได้มีผลข้างเคียง ไม่ได้มีพิษอะไรเยอะแยะขนาดนั้นครับ แต่แน็กบอกว่าอย่างหนึ่งครับ มันเหม็นนะฮะ บางคนอาจจะบอกว่านี่มันไอเม็ดฟองฟูกินเข้าไปแล้วเหมือนไข่เน่าเลย มันเป็นกลิ่นของมันเฉพาะตัวอย่างนั้น บางคนกินแล้วรู้สึกคลื่นไส้อ่ะอันนี้ปกตินะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนกินแล้วจะไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าโดยทั่วๆไปคือกินได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ โอเค วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ